พวกเราชาวบ่อบุโปโล วันวาเลนไทน์ปีนี้ เราอยากให้ทุกคนมีความรักกับทุกๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น รักต้นไม้ รักสัตว์ รักพืชผักสวนครัว รักโรงเรียน รักภารโรง รักแม่ครัว รักเพื่อน รักแฟน รักคุณครู รักครอบครัว แต่สิ่งสำคัญที่สุดในวันวาเลนไทน์ปีนี้ เราอยากให้ทุกคนอย่าลืมรักตัวเอง ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาวบอบุโปโล